นะครับสวัสดีครับพบกับครูตุ๋ยเช่นเคยครับคลิปนี้ EP นี้นะครับจะเป็นไลฟ์สดนะครับกับการฝึกนะครับ ดีดเกี่ยวตบนะครับประกบกับเมโลดี้นะครับสิ่งที่ครูตั๋วได้เล่นไปเมื่อกี้นะครับหลายคนก็น่าจะ คุณนะครับแยกประสาทสัมผัสออกนะครับเช่นครูตั๋วเล่น นะครับมันก็มีโน้ต ตัวนี้เขาเรียกว่าเมโลดี้นะตองตาตองตาตึง นะครับมันก็จะมีตาตาตามตาตึงตัวดีดตบเกี่ยว แล้วอาจจะเล่นแค่นี้ก็ได้ เนี่ยแค่นี้ แค่นี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม ลองขยับมาตรงนี้ก็ได้ พอดีมานะครับ มาไลฟ์นะครับที่ ห้องมีสุข Channel นะครับวันนี้ก็ ห้องนี้มันเงียบดีแล้วก็มีธรรมชาติที่นะครับมี background ด้วยนะเป็นฝีมือลูกสาวเองครับอันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับระบายสีตกแต่งห้องนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะก็เป็นแบบบ้านๆดีนะครับ ช้าๆนะครับครูตั๋วจะสอนฝึกง่ายๆนะครับเราจะเล่นเมโลดี้มาก่อนก็ได้หรือว่าเล่น แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าครูตั๋วอยากให้ฝึกจากเมโลดี้มาก่อนนะครับเช่นเราได้เมโลดี้มาจากไหนก็ไม่รู้ละจากเพลงไหนก็ไม่รู้นะครับคุณตั๋วจะ อย่างนี้เนาะ สมมุติเราเล่นนะครับได้เมโลดี้มาเราก็จับเมโลดี้มันก่อนครับเช่นเต้าแต่ตองแต่ตึง นะครับตองแต่ตองแต่เบียดลงไปตึงชับตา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 ตึงก็ไม่มีอะไรมากครับครูตั๋วเล่นเต้าตาเต้าตาแล้วก็ตึงชับตาตึงชับตาตึงไอ้ชับตาตึงก็คือ เราเล่นเบสระหว่างเบสผสมกับมีตึง ชับนะเห็นไหมตึงก็คือดีดเบสของคอร์ด C นะนี่คอร์ด C นะครับตึงชับตาตัวนี้เกี่ยวขึ้นมาคือเกี่ยวคอร์ด C นะ ไม่ได้มีเมโลดี้อะไรตึงชับตาตึงตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบสอีกคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด G หนึ่ง ชับตาตัวนี้ชับตาก็คือดีดชับก็คือเคาะลงไป แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ลง C ชับตาตึงชับตาตึงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการดีดเกี่ยวตบประกบเมโลดี้มันมีแค่2ส่วนแค่นั้นเองครับก็คือคอร์ด C มีแค่นี้เต้าตาเต้าตาเต้าตาตึงชับตาตึงชับตาตึงมีแค่นี้เต้าตาตึงตาตึงชับตาตึงตึง จะจึง จึงแต่ตาตึงชับตึงตึงชับตึงตึงมีแค่นี้เองก็คือมีเมโลดี้เต้าตาเต้าตาแล้วก็ซี ชับตึงตึงแล้วก็ชับตึงตึง ชับตึงตึง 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 ชับตึงตึงแค่นี้เองนะครับแล้วก็ฝึกเอาเต้าตาเต้าตาตึงชับตึงตึง ตึงตึงชับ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 ตึงตึงแค่นี้ไม่ได้ฝึกอะไรมากนะครับต่อไปคอร์ดอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็มีเมโลดี้ก่อนเช่นครูตั๋วเล่นมาคอร์ด A นะครับก็มีเมโลดี้ นะครับก็มี A minor ตึงชับตึงตึงตรงนี้ก็คอร์ดโน้ตคอร์ด E โทษทีนะครับเป็นโน้ตตัว E เนาะแต่กดคอร์ด A เหมือนเดิมตึงชับตึงตึง ตึงตึงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเอานะครับต่อไป D minor ก็ เห็นไหมครับจะเริ่มต้นคอร์ดแล้วแต่นะครับมันก็จะมี ต่อไป ถ้าเรารวมกัน คอร์ด C นะครับ ต่อไป D minor ต่อไป G แล้วก็ทรง C นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกแยกดูเนาะนะครับบางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะฝึกแค่นี้ก็ได้ตึงชับตึงชับตึงชับตึงตึงชับตึงตึงก็ฝึกเดินแบบก่อนก็ได้นะอาจจะเล่นแค่ตึงชับตึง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 ตึงแค่นี้ก็ได้นะครับแล้วก็มา A minor กับตึงชับตึงตึงชับตึงตึงชับตึง E A E A ต่อไป D minor D แค่นี้ แล้วก็ G ก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ากับไลน์หน้านะครับวันนี้ก็ตัวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับไลน์นี้เป็นคลิปสั้นๆในการฝึกครับสวัสดีครับ